สอนวาดการ์ตูนสามหมีจอมป่วน by Yukimisa ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างวงลีค่ะ เป็นวงลีสามวงนะคะ จากนั้นมาที่วงซ้ายมือสุดค่ะ เราจะวาดเจ้าไอซ์แบร์นะคะ ตัวสีขาวนะคะ จะเป็นลักษณะนี้เลย ขีดตัวขาทั้งสี่ข้าง จะเป็นลักษณะของท่านั่งนะคะ ขาจะเข้าหากันแบบนี้จ้า เราจะวาดให้มันอ่าเหมือนจะอ้วนกว่าเส้นที่ร่างเรานิดนึงนะ เราร่างแค่เป็นโครง โอเคใส่หูเข้าไป จากนั้นใส่จมูก ใส่ลูกตา แล้วก็ปากนะคะ อ่า ตรงนี้จะเป็นตัวอุ้งเท้านะคะ วาดตามนี้เลย โอเค จากนั้นมาที่ตัวที่สองค่ะ ตัวนี้เป็นเจ้าหมีสีน้ำตาล หมีกริซลี่ หรือเจ้ากริสนะคะ อ่า จะยิ้มอยู่ เห็นฟันอยู่สามซี่ เห็นลิ้นแล้วก็วาดจมูก วาดดวงตา เนี่ยค่ะ แก้ม จากนั้นก็จะเป็นขานะคะ ขาหลังก็จะลงมาแบบนี้เลย ขีดเส้น โครงสร้างจะค่อนข้างละเอียดหน่อยนะคะ ก็ถ้าเราร่างตามนี้ได้เราจะใส่ดีเทลได้ง่ายขึ้นค่ะ เติมหู อ่า ถ้ายังใส่ไม่ได้มาที่หมีตัวที่สามก่อนค่ะ อ่า ตัวหมีแพนด้าหรือเจ้าแพนแพนนะคะ วาดจมูกวาดดวงตา จากนั้นลำตัวจะอ้วนๆออกมาหน่อยค่ะ เนี่ยค่ะ อุ้งเท้าหน้า เนี่ยค่ะ เจ้าแพนด้าจะมีลายขนสีดำ คาดตัวแล้วก็ใบหูแบบนี้ จากนั้นวาดพุง แล้วก็อ่าร่างตรงส่วนที่ขาหลังไว้คร่าวๆก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะได้ไม่งง โอเค ค่อยวาดอ่าส่วนขาที่เหลือของเจ้ากริสนะคะ จากนั้นวาดขาอ่าอีกข้าง ของเจ้าแพนแพนนะ มาแบบนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเส้นแบ่งสีดำแล้วก็หาง ลบทำความสะอาดเส้นร่างโดยประมาณ เรามาตัดเส้นด้วยปากกาสีดำหรือปากกาหมึกซึมที่เตรียมไว้ มาที่เจ้าไอซ์แบร์ก่อนนะคะ อ่า ขีดเส้นตามครูพี่เพื่อนได้เลย จากนั้นเราจะวาดตรงส่วนขาหลังก่อนที่จะมีอุ้งเท้าให้เห็นชัดเจนนะคะ เนี่ยค่ะ ขา อุ้งเท้าจะเข้าหากันลักษณะนี้ ดูตะมุตะมิน่ารัก โอเค เห็นไหมครูพี่เพื่อนจะวาดให้อ้วนออกมาอีกหน่อย จากนั้นมาที่ขาหน้าหรือแขนนะคะ หุบเข้ามาหากันแบบนี้เลย แล้วก็ใส่เล็บ จากนั้นเรามาถมดำที่จมูก ดวงตา แล้วก็ส่วนของปาก วาดใบหูขึ้นไปค่ะ จากนั้นมาที่ตัวที่สอง เจ้ากริสนะคะ เจ้าหมีกริซลี่ โค้งแล้วก็วาดใบหู สำหรับใครที่จะไปไประบายสีนะคะ เจ้ากริสเนี่ยก็จะสีน้ำตาล หรือจะหา reference ดูในอินเทอร์เน็ตได้นะคะ วาดจมูก ดวงตา โอเค จากนั้นก็วาดอ่ะ เหมือนรอยยิ้ม ลักยิ้มนิดนึง จากนั้นเราจะวาดเจ้าแพนแพนก่อนนะคะ เพราะว่าเจ้าแพนแพนนั้นเหมือนนั่งบังเจ้ากริสอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ อ่า ขาหน้าหรือว่าแขน ลำตัวอ้วนออกมาหน่อยเนาะ จะได้สมส่วน พุงค่ะ เราขยับ อ่า ตรงอุ้งเท้าหน้าลงมานิด อุ๊ย ขอโทษค่ะ อุ้งเท้าหลังลงมานิดนึง โอเค จากนั้นก็มาวาดอีกข้างที่อยู่ด้านนอกสุดนะคะ ใส่อุ้งเท้าเช่นกัน ตรงนี้ก็ครูพี่เพื่อนก็จะใส่อุ้งเท้าเช่นกัน จากนั้นก็ขีดเส้นแบ่งขนนะคะ ตรงนั้นจะเป็นสีดำหมดเลย เช่นกันกับตรงนี้ค่ะ ก็จะขีดเส้นแบ่งขน โอเค จากนั้นวาดจมูกนะคะ มาแบบนี้ ปากแล้วก็ดวงตา ใครไม่ถนัดปากกาหัวใหญ่แบบนี้นะคะ ใช้ปากกาหมึกซึมสีดำแท่งเล็กได้ค่ะ หรือใครไม่มีก็สามารถใช้ดินสอได้นะคะ ในช่วงที่เราฝึกวาดเนาะ มาที่ขาหลังของเจ้ากริสค่ะ เนื่องจากจะโดนเพื่อนๆบัง ก็จะวาดไว้ทีหลังสุดนะคะ องค์ประกอบไหนโดนบัง ก็จะวาดองค์ประกอบส่วนหน้าก่อน โอเคเนาะ ตามทันนะคะ อ่า จากนั้นวาดอุ้งเท้า ลบทำความสะอาดเส้นร่างออกทั้งหมดเลยจ้า จากนั้นมาถมดำให้เจ้าแพนๆนะคะ เจ้าหมีแพนด้าหนึ่งเดียวของเรา โอเค ถมดำไปทั้งดวงตาหู แล้วก็ตรงส่วนที่เป็นขาหน้าหรือแขนนะคะ แต่ถ้าใครจะเก็บไว้ระบายสีก็ได้นะคะ ถ้าในรูปจริงนั้น ตรงส่วนนี้จะออกเป็นสีเทาๆนะคะ จะไม่ดำสนิทแบบนี้ อ่า โอเค ไปส่วนล่างเลยค่ะ ก็ถมดำเช่นกัน ใครรู้สึกว่าเร็วไปก็กดที่รูปเฟืองแล้วก็ลดสปีดได้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ สามหมีจอมป่วนในวันนี้ ใครอยากให้ครูพี่เพื่อนสอนวาดอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ